ขอเชิญร่วมสัมผัสกำแพงเพชรเมืองสร้างสรรค์ วัฒนธรรมสร้างสุข ในงานประเพณีสารทไทย-กล้วยไข่ และของดีเมืองกำแพง ประจำปี 2568 พบกับกิจกรรมทางวัฒนธรรม อาทิ สาธิตและชิมอาหารพื้นถิ่น สัมผัสผ้าไทยมรดกภูมิปัญญาท้องถิ่น ชมการแสดงศิลปะป้องกันตัว มวยไทย สนุกไปกับการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน
จึงขอเชิญให้เจริญยิ่งขึ้นไม่ว่าจะหลับไม่ว่าจะตื่นให้สดน่าชื่นแจ่มใส
เพลิดเพลินกับหนังกลางแปลง วันที่ 15-25 กันยายนนี้ เดินทางสะดวก เข้างานฟรี เที่ยวสนุกสุขใจ ได้ความรู้ เที่ยวงานกำแพงเพชรเมืองสร้างสรรค์ วัฒนธรรมสร้างสุข ในงานประเพณีสารทไทย-กล้วยไข่ และของดีเมืองกำแพง ประจำปี 2568